ก็ต้องขอกราบช่วยนั้นด้วยครับผมวันนี้ผม EQ อีกครั้งหนึ่งที่คุณเซอร์เคิลหรือว่าอะไรสักอย่างก็เดี๋ยวจะลงชื่อไว้ให้นะครับ
Scarlet.
ประมาณนั้นนะครับผม ซึ่งผมเห็นจากหน้าปกแล้วมันดูน่าสนใจมากๆเลย เดี๋ยวเราจะมา reaction ของเขากันนะครับลืมบอกนะครับผมว่าซีรีส์นี้มีอยู่ 6 EP นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไป 4 นะครับ เดี๋ยวไป มาแล้ว มีคนนะครับ พยักหน้าให้กับใครอ่ะ อุ้ย เดี๋ยวตัวอะไรอ่ะ โอ้โดนข่วนหน้าเลย แล้วก็ขาดูขาดเปล่า โอ้โห EP 2กันต่อไป อะไรอ่ะ พวกมนุษย์สู้กับปีศาจเหรอ อ๋อ ไม่ใช่มนุษย์ ก็คือหุ่นยนต์ร่างมนุษย์ แล้ว โอ้โห แทงจนร่างเป็นครึ่งเลย อาจจะมีเสียงอะไรไหมครับ เนี่ย มีเสียง The Boss The Boss อะไรอ่ะ
I will kill him.
The Boss เดี๋ยว เอ้า เดี๋ยวมันกำลังส่งข้อความ มันน่าจะเป็นข้อความจากตัวเมื่อกี้ แล้ว โอ้โห ไม่น่ารอด ไม่น่ารอด ไม่น่าไหว ไม่น่ารอด โอ้โห ไปเลยเหรอ EP 3 ครับ เป็น full episode เหรอ ไม่ใช่ เออ ขา มาสิพวก ได้เลย โอ้โห ไททัน ชัวร์ๆแล้วไททัน มันคือไททันแน่นอน อุ้ย ยังไงครับ ตัวอะไร โอ้ อย่าบอกนะว่ามีไททันของตัวเองเหมือนกันน่ะ ใช่ใช่ไหม แล้วยังไง อู้ ว้าว มัน Amazing นะครับผม มีตัวหลักตั้ง2ตัวเลย แล้วทำตาแดงอย่างนี้แล้วมันยังไง เอ้ย เอาปืนไปกินหน่อยไหมฉันแล้วก็ จบเหรอ ยัง เหลืออีกตั้ง1นาทีกว่า มันปล่อยเลเซอร์มาก่อน แล้วเราก็ปล่อยพลังไปต่อสิครับผม รออะไรล่ะ เอ้ย ชนพลัง พลังแห่งความดีจะสู้ พลังแห่งความชั่วแพ้ได้ไงล่ะ ฮะ ว่าแต่ โอ้มันยังอยู่ แต่เหมือนแขนมันจะขาดนะ เออ ยังไงแล้วผมอินมากเลยตอนเนี้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ พวกเราได้พบกับเผ่าพันธุ์ใหม่เหรอ แต่เหมือนว่าพวกเขาต้องการเข้าร่วมนะ ให้พวกเขาเข้าร่วมทำไมล่ะท่าน พวกเราต้องการเขาพวกเราต้องการพวกเขา เออ ไอเนี่ยเหรอต้องการไอเนี่ยเหรอ เราแค่ต้องคุมมันให้ได้ใช่ไหม แต่มันต่อต้านอะ เอามันยังไงอะ ความจริงถ้าเอาจริงนะก็คือไหวอะตอนเนี้ยไหว เนี่ย ดูดิมันไหวนะเอาได้ชิวๆเลยอะ แล้วเหมือนเป็นการเปิดหน้ากากมานิดนึงนะ มาแล้วก็เหมือนเป็นเจ้าของช่องหรือเปล่าเนี่ย เหตุการณ์ก่อนหน้านี้ใน EP ที่3 part 2ฮะ อ๋อเมื่อกี้มัน full episode ไง เออ มันเลยเป็น part 2เออ ก็ว่าแล้ว โอ้ยืดคอมันยืดเขาได้ขนาดนั้น เอาไม่ยังมียิ้มเลยเหรอ โอ้นี่เนี่ยเป็นเจ้าของช่องหรือเปล่าเอ้ย ร้องใหญ่ไปเลย เป็นไงล่ะ หนุ่มหล่อประจำ ในเรื่องนี้ มา ยอดน่าจะมีหน้าที่คล้ายๆกับพี่คิริโตะก็คือตัวอัวนั่นเอง แล้วยังไง เอา โค้นมาจากไหนไม่รู้แต่ว่าที่รู้ๆคือพลาดไปเลย เออ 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 มันก็ดีนะ แต่ว่ามันเพลงมันอะ เยี่ยมเลย ก็เหมือนกับการปรากฏตัวของเผ่าสปิเกอร์แมนแล้วไอ้นี่ตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรเนี่ย จบแล้วโอเค โอ้5 EP 5 EP 6เนี่ยมันจะเป็นยังไงกันแน่ ถือว่าดีมากๆแล้วสวัสดีขอกูดบายนะครับผมเจอกันในคลิปหน้านะครับ